เฮ้ยพวกแกขโมยแตงโมใช่ไหม
ไม่ได้ขโมยครับ ไม่ได้ขโมยครับ
ไม่มีอะไรครับเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเอาแตงโมวางให้ครับ
โอ้ย
ได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักคน
ต้องไปทัศนศึกษาอีกแล้วว่ะอย่างน้อยก็ดีนะไม่ต้องใส่ชุดนักเรียน
อะไรวะแม่
เอาแตงโมป่ะ
ได้
มาตั้งแต่เช้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยตีทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นไงนั่นไง
พวกมึงเลิกทะเลาะกันดิ
อยู่กันหมดเลยอยู่กันหมดเลยโอ้ยทำอะไรนะเฮ้ย
แต่งตัวอะไรวะ
เฮ้ยหน้ากากคุ้นๆนะเฮ้ยหน้ากากคุ้นๆมากเลยเนี่ยหน้ากากเนี่ยหน้าใครวะหน้า
เฮ้ยเลิก
เฮ้ยสวัสดีครับอะไรครับอาจารย์สวัสดี
พวกเธอนี่เจ้าประจำเลยฮะไอการมาช้ากับชาวบ้านชาวเมือง
เรื่องปกติอยู่แล้ว
ไอแมนนำครับไอแมนตื่น
อะไรครับไม่ได้นำครับอะไรวันนี้ไอเทนช้าครับ
แมนตื่นสายทุกคน
เนี่ยมัวแต่เล่นโดต้ากันดึกใช่ไหมทรงรู้เลยเนี่ย
ไม่ได้เล่นโดต้า
ไม่ เราไม่ได้โดต้าครับอาจารย์พูดถึงยุคไหนอยู่นะครับเนี่ย
อ๋อเปล่า
2055อาจารย์
ไอแมน
มาครับ
เทน
เมาขาว
นีโอ
ไม่มาครับ
ไปกลับบ้านไป
ไปเลยไปเลยนีโอไปเลยไปไปไปเลยไปเลย
เล่นกูแล้วเล่นกูแล้ว
เอเปกโนบ
มันไม่พูด
มันเป็นใบอะไรของมันวะเนี่ย
สตูปิดกาย
มาครับคือเฮียอะไรเนี่ย
นึกว่าจะเป็นใบสองคน
มานั่งรถนั่งรถไปจะได้ไปกันไปที
ครับผมไม่อยากนั่งรถอาจารย์
อยากนั่งหลังอ่ะนั่งหลังดีกว่าอ้าวเฮ้ยนั่งหลังจะนั่งหลังเฮ้ยเฮ้ยจะนั่งหลัง
มันเป็นเฮียอะไรเนี่ย
เอาขึ้นทีหนุ่ม
ไม่ได้ตาม
เอาไอ้นีโอขึ้นดิ
อาจารย์ผมขึ้นไม่เป็นอาจารย์ผมไม่มีขา
นี่นี่บอกนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่นะมันนี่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 
มันไม่เดินด้วยนะ
ผมขึ้นไม่ได้อาจารย์ ผมขึ้นไม่ได้อาจารย์
มันไม่ได้จริง
อาจารย์ลองขึ้นก่อนดิอาจารย์ลองขึ้นก่อนดินีโอลองขึ้น
ไป
เรียบร้อย
ไปทิ้งไปทิ้งไป
เลยอาจารย์ไปเลย
นักเรียนไร้ค่าไป
อาจารย์ไปเลยอาจารย์
ใจเย็นๆไม่ขึ้นไม่ได้จริง
อาจารย์ไม่ต้องรออาจารย์ไปเลยอาจารย์ไปเลยอาจารย์
อาจารย์ไปเลยขับไปเลย
อาจารย์
ทำไมรถมันไม่ออกวะ
อาจารย์ขับรถไม่ได้เฮ้ยอาจารย์มีใบขับขี่อาจารย์ขับรถไม่ได้
เฮ้ยไปไปอาจารย์รีบไปอาจารย์รีบไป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 ลาก่อนนีโอ โอ้ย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 
อาจารย์ครับวนรอบเมืองสักรอบหนึ่งไหม
อาจารย์มีใบขับขี่ไหมครับโอ้โห
ไม่มี
ซื้อมา
มันโชคดีหรือมันโชคร้ายวะนะที่มันไม่ได้ขึ้นรถ
มันหายไปแล้ว
เฮ้ยจานฝ่าไฟแดงป่ะน่ะเมื่อกี้
อุ้ยอาจารย์ฝ่าไฟแดงเหรอโอ้ไม่ดีเลยโอ้
โอ้
โหชนเลยที่นี่เหรออาจารย์
ใช่ใช่ใช่
ชื่อโรงงานมันอ่านว่าอะไรครับอาจารย์
อ๋อเต้แฟคทอรี่
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เต้เอ็กเซนไฟไหม้
เดี๋ยวแล้วหนึ่งนะทุกคนไอเทนพูดนะครับทุกคน
พวกจนไอพวกจน
เสียงใคร
ไปนี่แต่เนี่ยคนรวยจะมาทัศนศึกษากัน
สวัสดีครับผมมาแล้ว
ทิ้งกูเลยนะ
โอ้ยนั่น
โอ้ยมาสายจังเลยเนี่ยคู่นี่ฮะ
เนี่ยกูมากับพี่เนี่ยจานเป็นคนทิ้งมือไม่ใช่เหรอ
แล้วไอ้นั่นมาเลยมันจะเลิกเบิ้ลรถเลยนะ
เฮ้ยพี่
ผมหยุดไม่อยู่แป๊บนึงถอยไปถอยไปถอยไป
ถอยถอย
ถอยถอยถอย
ถอย
เริ่มเลยพี่
ถอยแล้วถอยแล้วโอ้โห
เชี่ย
โอ้รถมันแรงรถมันแรงช่วงนี้มันเบิ้ลไม่อยู่
พี่มอเตอร์อะไรมอเตอร์ V5 เหรอพี่
มอเตอร์GTX ครับ
GTX แบบ RTX เหรอพี่
มอเตอร์ผม RTX นะพี่
เนี่ยกูโดนทิ้งอ่ะ
ใครมา
ใครมา เฮ้ยใครอะมีเขาด้วย
อุ้ยตัวเหี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็ผมคือเจ้าของโรงงานแห่งนี้ครับก็ชื่อว่าเต้แฟคทอรี่นะ
อ๋อ
เต้ที่มันอยู่ในยูทูบนะครับ
มีที่มาจากมีที่มาไหมครับ
ชื่อมีที่มาไหมครับ
แรงบันดาลใจครับ
แรงบันดาลใจครับ
บ้าน
คุณเจ้าของหาเขาอ้างไม่เนียนครับ
เอ้ยไม่ใช่ขนาดนั้น
ใช่
แน่นอนครับ
ดูสมมติน่าจะใช่
เดี๋ยวผมพามาทัวร์นะฮะแล้วก็ตามผมมาเลยครับผม
โอเคครับ
ตามมาครับ
ทุกคนไปกันก่อนเลยเดี๋ยวขอไปจอดรถก่อน
พี่มอน
นี่
ขอจอดรถก่อนจอดรถ
เดี๋ยวรอให้เขาจอดรถก่อนนะครับผม
ถอยกันหน่อยสิถอยกันหน่อย
เอาไปนู่นแล้ว
ครับ
ไม่มีกุญแจว่ะหมดแล้วสักหน่อย
พอดีว่าก็ที่นี่คือโรงงานแตงโมนะฮะก็คือเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างนะอย่างเช่นนี่ครับของขนส่งสต็อกเต็มคลัง ดูได้เลย
อันนี้หยิบได้ไหมครับเนี่ย
อุ้ย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับใจเย็นครับ
แตงโมเปล่า
อันนี้ไว้
อาจารย์จะฟาดให้ตัวแทน
อาจารย์ใจเย็น
โอเคโอเคนะยังไงก็เข้ามาที่โรงงานได้เลยครับผมเชิญครับเชิญครับ
เฮ้ยเพิ่งสังเกตเรากระเป๋ามาเราแตงโมใส่
นี่ครับโรงงานของเรานะโรงงานผลิตครับผม
วันนี้ครับ
โรงงานนี้สุดยอดมากเลยครับโอ้ระบบจัดการสุดยอดมากเลย
นี่จ่าตำรวจเหรอหรือยามครับเนี่ย
อ๋อยามครับผมยามครับผมใช่ครับยาม
คุณยามครับมีเบอร์ไหมครับ
ทำไมหน้าตาเหมือนทหารจากต่างประเทศเลยครับ
อาจารย์ครับทำไม
อาจารย์อังเปาครับทำไมคนนี้หน้าคุ้นๆจังครับอาจารย์อาจารย์ลองมายืนเทียบสิครับอาจารย์ลองยืนเทียบหน่อยครับหน้าคล้ายเอาอันนี้
เอาอันนี้ด้วย
ทำไมหน้าคล้ายกันจังครับอาจารย์
อะไรพวกเธอนะคิดไปเองอะไรนะ
เฮ้ยสวัสดีครับสบายดีไหมครับโอ้หน้าคล้ายกันจริง
หน้าคล้ายจริง
เอาละขอโทษนะพอดีพนักงานดีเด่นนะคนนี้
มันรีบ
โอ้ยพนักงานดีเด่นด้วยสุดยอดเลยครับอาจารย์เป็นพนักงานดีเด่นด้วยเหรอครับอู้สุดยอดไปเลย
ทำไมเราไปลืม
อุ้ยถึงไม่เลียวถึงไม่เลียวเลย
ใจเย็น
ดีเด่นครับคนไหนพนักงานดีเด่นครับคนไหน
คนนี้ครับผมคนนี้ครับผม
อ๋อคนนี้อ๋อเงินนะครับ
หัวขาวๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่แล้วใช่แล้ว
อ๋อใส่หูฟังน้ำเงินใช่ป่ะครับ
เมื่อกี้เขาพยักหน้าใส่
แน่นอน
อ๋อที่มีใส่เนคไทด้วยป่ะครับ
พอแล้วมา
แน่นอนครับ
อ๋อ
เดี๋ยวคนไหนไม่ได้
นั้นมาเชิญดูต่อได้เลยครับผม
โอเคครับ
อุ้ย
นี่คือโรงงานการผลิตที่แบบว่าขั้นพิเศษฉันว่าเครื่องจักรเนี่ย
มีนวัตกรรมอะไรไหมครับ
มีแน่นอนครับอบย่างปิ้งได้หมดครับผม
แตงโมอบย่างปิ้ง
ไม่ใช่
อบย่างปิ้งได้ด้วยนี่แตงโมนะเนี่ย
แน่นอนครับสนใจแล้วเข้าไปไหมครับอยากเข้าไป
เห็นเราเข้าดิเห็นเราเข้าดิ
เห็นเราเข้าไปสิ
เอ้ยใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
ไปไหนไม่ได้
เฮ้ยอยากเข้าไปเลย
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
มีระบบปิ้งย่างด้วยตรงนี้
เห็นสภาพและข้างในนี่แบนแต่
แน่นอนครับเอ้ยไอ้นมไอ้นมไปนอนในตรงนี้ไอ้นม
เอาไอ้นมนอนทำไมอ่ะ
ไอ้นมตื่นแล้ว
เฮ้ยไหวเปล่าไหวเปล่า
สงสัยต้องปลุกด้วยไม้เรียว
ถูกเลยเรียว
นั้นก็ดูตรงนี้เลยนะครับผมอันนี้คือโซนแห่งคัดแยกนี่คือโซนคัดแยกครับผม
อุ้ยเขาคัดแยกกันแบบสดๆร้อนๆเลยอ่ะ
แน่นอนครับแน่นอน
ไม่เห็นมีสักลูกเลยครับ
สดๆ ไม่เป็นไรครับอ๋อเพิ่งยังไม่ได้ทำงานนะครับเพิ่งมา
โอ้ระบบ
แล้วเขามายืนกันทำไม
ระบบ QC ไม่มีระบบแบบใช้หุ่นยนต์เลยอ่ะก็ใช้คน
ใช้คนหมดเลย
ท่านเจ้าของโรงงานครับบริษัทนี้เอาสัตว์เข้ามาด้วยเหรอครับเนี่ย
ได้หมดถ้าสดชื่นครับผมจะเอาเรือมาจะเอาเรือสักกระเบือถึงเรือรบก็เอามาได้ครับผมขอให้เขาทำงานครับผม
ไอ้คนนี้น้ำลายคนนี้น้ำลายยืด
คนนี้น้ำลายยืด
คนนี้เป็นไงบ้างครับเห็นเขาน้ำลายยืด
เป็นไรอะทำไมน้ำลายยืดขนาด
หน้าคุ้นๆ
ทำไมตัวซีดจังอะครับ
ทำไมเขาหน้าคุ้นๆจังเลยคนนี้
ทำไมเขาหน้าคุ้นๆจังเลย
เขานอนน้ำลายไหลอะครับอย่าไปกวนเขาดีกว่าเดี๋ยวเขาพ่นน้ำลาย
เขายืนนอนด้วย
หน้าซีดมากเลยนะคุณเขาหน้าโคตรซีดเลยอะ
อันนี้สุดท้ายแล้วเครื่องคัดแยกหรือจะเรียกว่า
เครื่องคัดแยก
ก็คือเขาเรียกว่าอบแห้งนั่นเองไม่มีอะไรมาก นั้นก็มาที่สวนของเราเลยนะครับ
สวน
มีสวนด้วย
แตงโมแตง
สวนลูกขยะตูดเลย
สิ่งแปลกปลอม
นี่ครับแตงโมของเรานะฮะ
อันนี้เหยียบได้ใช่ไหมครับ
ไอ้นุ่มไปทำอะไรตรงนั้นไอ้นุ่มไอ้นุ่มทำอะไรตรงนั้นน่ะสดชื่นอ่ะ
อุ้ยแตงโมนี้มีระบบพิเศษอะไรไหมครับแบบมีการปลูกแบบระบบเปิดใช่ไหมครับ
แน่นอนครับออร์แกนิกครับแบบระบบเปิดเลยนะครับผม
มันนี่เปิดหรือว่า
ไอเทนมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนของมันอ่ะ
อันเป็นเรื่องปกติครับผมผมจะพูด
ไอเทนหาย
ไอเทนมันจมน้ำหมดหรืออะไรอ่ะหายไปไหนแล้ว
เฮ้ยเทนหายไปแล้ว
อาจารย์ครับไอเทนหายครับอ๋อไอเทนอยู่ด้านล่างนี้
อ้าวนั้นก็กลับมาเดี๋ยวนั้นกลับไปตัวโรงงานเลยนะครับผมโอ้ย
นี่ก็เนียนกับแตงโมเนี่ยหัวเขียวแล้วยังอยู่
โรงงานระบบ
ไม่ไหวเลยไอเทน
ออร์แกนิก
เขียวเหมือนแตงโมแล้วยังทำตัวเขียวอีก
แน่นอนครับ
เอาจะเล่นอีกนานไม่ประตูนะ
ทำอะไร
โอเคอันนี้คือโซนคัดแยกเรียบร้อยพร้อมบรรจุลงใส่เข้าไปนะครับ
เราขึ้นบนรถนี้เราพร้อมบรรจุ
พร้อมบรรจุพร้อมบรรจุ
ไม่ใช่ครับ
ไอเทนเนียนไอเทนเนียนไอเทนลองถอดกระเป๋าดิไอเทนลองถอดกระเป๋าดิ
เฮ้ยแตงโมรุ่นใหม่
ไอคน
รุ่นใหม่
ฉันว่าเอาไปส่งขายได้เลยน่าจะได้หลักแสนนะคนนี้แตงโมตัวนี้
เลิกเล่นแล้วลุก
โอเคนั้นก็ไม่มีอะไรมากนั้นก็ทัวร์ให้สนุกนะครับเดี๋ยวผมไปทำธุระต่อก่อนนะ
โอเคครับ
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับคุณครู
โอเคครับโอเคครับ
เอ้ยเอารถมาไอ้นุ่ม
ไอ้นี่ขโมยรถคนไปทั่ว
เอ้ยนี่ขโมยรถขโมยรถที่ทำตัวเดียวโอ้โหถือ
ที่นี่
แน่นอนครับแน่นอน
โอ้โห
นี่มันเล่นไม่เกรงใจไม่เลียวในมือฉันเลยนะ
เอ้ยใจเย็นนุ่มเอารถฉันมาเดี๋ยวจะไปทำธุระต่อรถตู้ฉันน้ำมันหมดนะ
เอาวางได้ไหมเอายกได้อ๋อถือว่ายกได้วาง
โอเคนั้นก็เจอกันนะพนุ่ม
อันนี้ทาง
ออกหลังสวนด้วย
ทางออก
ขออนุญาตนะ
เขาจะเอาไปออกด้านหน้าว่ะ
เขาออกฝั่งนู้น
เจอกันนะพ่อหนุ่ม
เจอกันครับไปแล้ว
เจอกันครับโอ้โหมันเลย
ไปแล้ว ไปแล้วเยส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 
เอาชนเรียบร้อยหมดแตก
นั้นฉันโชว์สเต็ปฉันรอบนึงแล้วกัน
ไหนไหนเจ็ดเคเจ็ดเคเอาไปแล้วไปแล้วว่ะอุ้ยไปนู่นแล้ว
ไปแล้ว
ไปไกลเลย
อ้าวน้ำมันหมดเหรอน้ำมันหมดเหรอ
ขอสตาร์
ไม่เขากำลังซิ่งเขา
อ๋อเย็ดโอ้ยกล้อไปด้วยเย็ด
ไปแล้ว
ไปแล้ว
มาเราขโมยรถจานแล้วขับหนีดีกว่า
โอเคนะ หลังจากต่อไปนี้อาจารย์จะปล่อยให้พวกเธอไปดูกันเอง แล้วถ้าเกิดพวกเธอก่อเรื่องแล้วก็ถึงโรงเรียนพวกแกโดนแน่
อุ้ยโดนอะไรล่ะครับ
ๆเห็นในมือไหมอ่ะ
อุ้ย
ฮัลโหลครับใครโทรมาครับ
อ้าวแล้วเราต้องทำอะไรต่ออาจารย์
อ๋ออ่ะอยากไปดูอะไรไปดูเลยปะ
เฮ้ยดูอะไรเลยดูได้เลย
ดูได้เลย
อ๋อดูกางเกงใน
อุ้ยดูไอเทนทำตัว ทุกคนดูไอเทนทำตัวนะครับ ดูมันทำตัว
จะทำอย่างนี้ได้ไงเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้เนี่ย
ที่ไอ้พวกนี้ดูผู้หญิงในห้องน้ำยังไม่ฟ้องเลย
อุ้ยนี่มันโต๊ะว่างนี่หว่านั่งหน่อยดีกว่า แตงโมอร่อย
ได้แน่นอน
คายเปลือกทิ้ง
ไม่เข้าตัวด้วย
ไม่เข้าด้วย
คายตาม
เอาไปนีโอเอาไปนีโอเป็นอะไรของมันนะ มันหลับในปะ
อะไรวะใครเรียกกู
ไอเทนเขาว่าเราต้องทำอะไรกับโรงงานแห่งนี้แล้ววะ
ทำอะไร
เราเห็นฟาร์มตรงนั้นไหมฟาร์ม
เอาทิ้งเมล็ดไอแตงโมไม่ใช่
ไม่เห็นฟาร์มด้านหลังตรงนั้นไหม
ฟาร์มอ๋อฟาร์มอ๋อต้นไม้เหรอ
ไอฟาร์มตรงนั้นแหละหน้าด้านหลัง
อ๋อฟาร์มอ๋อฟาร์มข้างหลัง
มันน่าเก็บมากเลยว่ะ
อ๋อ
น่าสนใจไหมนีโอเราลองไปเก็บแตงโมตรงนั้นไหม
ไหนละ
นะเรียกกลัว
ใช่ใช่
ใครต้มอะไร
ตรงไหนอ่ะ
ในแตงโมด้านหลังสวนที่เราไปมาเมื่อกี้
อ๋อที่กูไปนอนตรงนั้นเหรอได้อยู่
ไป
แตงโมน่าจะเป็นหงอนดี
อะไร
ไอ้พวกนั้นทำอะไรของมัน
นั่นทำอะไรของมันไม่รู้ดิ
อะไรเพื่อน
ทำอะไรอ่ะ
อะไรเปล่า
ทำอะไรอยู่อ่ะ
กำลังปรับแต่งเครื่องยนต์
อ๋อไอเทนมีขวานไหมมีอะไรที่แบบทุบให้ทุบเร็วๆไหม
แตงโมให้กินอยู่ แล้วก็มีขวาน
ได้ขวานแล้วไปไอนีโอ
ใคร
ไปเอาแตงโมกัน
ไอพวกนี้มัน
อะไรวะ
ไปเอาแตงโมกันนีโอไปเอาแตงโมกัน
เอาแตงโมแล้ววะ
ไอเทนโยนขวานให้นีโอดิ
ขวานข้างหลัง
อะไรวะ
นี่
ไปเอาแตงโมกันนีโอไปเอาแตงโมกัน
มึงคุยเรื่องอะไรกันนะ
ไปไอ้นีโอตามมานีโอตามมาเราไปเอาแตงโมกันด้วยแตงโมฟรีแตงโมฟรี
เอาแตงโมเฮียอะไรมึงจะพากูไปทำ
อาจารย์เราต้องอ้อมอาจารย์อยู่นู่นอ้อมลง อาจารย์ไม่เห็นอาจารย์ไม่เห็นหลบขอทางนะครับขอทางนะครับ
ไม่เนียนนะเนี่ย
เนียนเห็นไหมอาจารย์เขาไม่เห็นเว้ย
เอาหายไปแล้ว
อาจารย์เขามองมาแล้วนะเว้ย
สวัสดีครับไม่มีอะไรครับ
แต่มึงพากูมาทำอะไร
นี่นีโอตามมานะเว้ยเราจะไปเอาแตงโมฟรีกัน
ไม่กลัวคนพวกนี้เขาสงสัยเนี่ยหรอ
ไม่เป็นไรครับผมมาเดินดูเฉยๆครับอุ้ยโรงงานทำไมโรงงานมันใหญ่โตขนาดนี้นะเนี่ยสวัสดีครับคุณ
จานมาแมนจานมา
ไหน อาจารย์เขายังอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะ
ไหวหลบหลัง
เฮ้ย ผ่านมาได้แล้วไอเทนอยู่ไหนวะไอเทนมาเร็วดิไอเทนเอาเลยนะ
เฮ้ยแมนคิดใหม่ได้นะเว้ยโดนอีกแล้ว
ไม่โดนหรอกเว้ย
จานเขากำลังคุยกับคน
ไอเทนมาเนี่ยไอแกตัวเขียวเนี่ยมาขุดคนแรกเลยไอเทนมาเลยขุดเลย
มาดูจานให้หน่อยมาดูจานให้หน่อย
ได้
เดี๋ยวกูดูให้
ยังไม่มาไอเทนขุดเลย
ยังไม่มา
ขุดเลยไอนีโอขุดกันอุ้ยแทงโมฟรีเว้ย
โอ้ก็ได้วะ
เพียบเลย ชึบ มีแตงโมเพียบเลย ได้เป็นกองแล้วเว้ย
ชึบ ชึบชึบ
คุณต้องทำไงคุณต้องทำอะไรแบบนี้จริงๆเหรอแม่
นี่ไงเธอแตงโมฟรีเลยนะเว้ย
แตงโมพวก
ยังไม่พออีกเหรอ
เออว่ะรู้สึกเหมือนได้เยอะละอุ้ยได้โคตรเยอะแล้วตอนเนี้ย
นี่ได้เยอะมากเฮ้ยแตงโมโตแตงโมโตต่อหน้าเลย
ไหนแตงโมโตไหนไหนไหน
นี่
ดูลองทุบดูลองทุบดูไหนไหนโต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 อุ้ย
เฮ้ยพวกแกขโมยแตงโมใช่ไหม
ไม่ได้ขโมยครับ ไม่ได้ขโมยครับ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเอาแตงโมวางให้
งั้นแกตาย
โอ้ยวิ่ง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 
นี่ไอ้คนขโมย นี่
ไอ้เหี้ยบอก
โดนไล่อีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย